เริ่ม
เนี่ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ mod นี่มัน map <laughs> นี่มันไม่ใช่ mod นี่มัน map
ใช่ใช่ใช่ map
map โอ้ยโดนหน้า เว้ย
โหลดก่อนโหลดโหลดโหลด
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้าแป๊บ ก็อะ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 บัวอะอะอะจอยพอแป๊บ
Loading
Minecraft รอฉันก่อน
มันคือ map อะไรอ่ะ
<laughs> มันคือ map อะไรอ่ะ
ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยพอพี่เกิดที่ไหน
ดูนี่ อย่างที่พูดไว้ไม่มีผิดเห็นไหม
เออ อะไรอ่ะ เครียด
ไม่ใช่ยะ ผมไม่ได้เดินไปตรงนั้น เพ
มันคืออะไรโย มันอยู่ตรงไหนอะมันเดินไปตรงไหนอะ เฮ้ย เออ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 
แล้วใครบอกให้มาตรงนี้กลับเลยกลับเลย
เฮ้ย อะไร skeleton Thank you ของฟรีนี่นะ เอ้ย เอาผ้าห่มมาหนาว
พี่ แล้วสรุปไม่เล่นด้วยกันใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงสิ
นั่นคือแมปอะไรอ่ะ พ่อยังงงเลยอ่ะ
Enderman ชาสเปนยาบริบาลดามโอเคกลับ ตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ
ไม่ใช่ no no
นี่เคลียร์
ไม่
นี้
ครบ5 นาทีแล้วจ้า
ยังอย่า
กด
เฮลโหล
เอฉันมาแล้ว ขอบคุณที่ช่วยฉัน
ปรับให้เป็น Survival ทั้งสองคนดี ไปเป็น Survival ซะ ไปที่ Village
เดี๋ยวพอ
ขอดิ
แมปหาปุ่มเป้า
ไม่รู้ Unbreaking
เฮ้ยเพียมันอยู่คนละแมปอะ
Darling อยู่ด้วยกัน อยู่ข้างบนนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรอะ Piglin Helmet เออ
ใครให้เอาหมู ชีวิตรอดเพีย
ขวาน ฮะ
ให้เขาให้เอาหมูชีวิตรอด ด้วยกัน
ขอโยนของที่ไม่ใช้โอ้แล้วลงไหน
ลี พังออกมาเลยดิ เฮ้ยเอาของมาจากไหนต้องเยอะ เอ๊ะใครฉันเก็บอะไรเข้าไป
Unbreaking ใส่เข้าไป กางเกง หมวกเพชร ดาบทอง
เฮ้ยนั่น
แอปเปิลทอง
ข้างล่างนี่นะ
แล้วก็ ยา พี่ขอลองค่าพอได้เปล่า
ตอนนี้พออยู่ห้องลับอยู่ ลงน้ำดิลงน้ำอะ
พี่ขอลองค่าพอได้ไหม
น้ำ ได้
ขอลองนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไง
ใครตีอ่ะใครตีขึ้นนี่ละ
<laughs> แค่ปายาไปโดนแล้วเหรอพี่
ตัดไม้ ลืมแหลก แล้วต้องปลูกมันเหมือนเดิมด้วย
เฮ้ยตกครับ
ฟรีของฟรีของฟรีเขาบอก
พี่เริ่มมาได้ pickaxe เพชรกับขวานเหล็ก
โอ้เอามาจากไหนต้องถุยทิ้งเลย
มันมีให้ฟรีอ่ะ <laughs> มันมีให้ฟรี
ไหนอะพาพอมาหน่อยดิ
ไม่เอาเดี๋ยวพอได้ของฟรี
โอ้ขี้โกงอะ เดี๋ยวไม่เย็นด้วยนะ
เดี๋ยวให้เกาะก็ได้
ขอดาบ
ไม่ให้ เอาดาบไป ดาบทอง พิกลินซอส แล้วก็เกาะ เอาไป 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 เอาขวานหินไหม ขวานหินเอาไหม ขวานหินไหม
อ่าฮะ
ให้ไปแล้ว ปลาไข่ใส่ปลาไข่ เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
ไป ตี ตี
พี่ตีก่อน
โอ้ย ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้
อืม
ไอ้ไอ้
เอ้ย
ไอ้จะตาย
เอ้ย
อย่าตี โอ้ย อย่าตี
เอ้ ย
โอ้เกาะ กงเกาะของฉัน นี่ไงตีทีหนึ่งเลือด3หลอด
โอ้ย
ฉันมีแอปเปิลทอง Creeper axe โคตรชอบ
Creeper Axe คืออะไรอ่ะ
ก็ขวานของ creeper ไง ส่วนนี้คือของ Enderman ส่วนนี้คือของซอมบี้
โอ้ย ตบทำไมอ่ะเก็บพลอยกำลังจะถือของอยู่เลยอ่ะ
แค่ทดสอบความแรงเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย ไปแบบนู้นดีกว่า
ไปดิไปดิ
<laughs> ไม่กล้าไปมาสู้กันไหม PVP PVP สู้กัน PVP สู้กันเอาไหม
ก็พี่มีดาบอะเทพกว่า
ไม่ของพีตีทีละอันนี้เอง
ตีเทีย
สี่
เขาก็ตีสี่
มาสู้กันเกาะพีก็นูบกว่าด้วย ของพี enchant แค่ unbreaking อะพังยากมาสู้กัน
ของตกหรือเปล่า
ตายของตกดีเพราะว่ามันจะมีของให้ฟรีเอามา
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวตกโลกเดี๋ยวตกโลกใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเจ็บเอา
โอ้ยโอ้ย
ตกใจมันเลยนึกว่าตีไม่ได้ เฮ้ยพอแป๊บนึงหยุดหยุดหยุดมันไม่เท่าเทียมเกาะพี่เยอะกว่าพอ หรือเปล่า
ก็ใช่ไง
เออพี่เกาะของพี่เยอะกว่าพอครึ่งหนึ่งอะ เอาไปเอาเออจริง เอายานี้ไปมันคือยาโกง
เดี๋ยวพอไปตัดไม้ดีกว่า
เอาก็ PVP อ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ค้านพี่ฆ่าพอละ ฆ่านะ จะมา PVP ไหม
ดี
ถ้าก็มาเร็วๆ
โอ้ย แป๊บ
เร็วเตรียมสู้
แต่ห้ามเก็บของนะ โอเคไหม
ไม่มันมีให้อยู่แล้ว
อ่ะ พี่กินยาอะไรอ่ะ
สปีด มา3 2 1
โอ้ย
เอ้ยหิวแป๊บนึง ยำยำยำ
เอ้ยเอามาจากไหน
ของฟรี
โอ
ท่านก็ป้รับเป็น peaceful ซะ
พี่ฟูคืออะไรอ่ะ
peaceful ไง ก็ปรับแบบไม่มี monster อันเนี่ย peaceful อ่ะ เอ้ย เอ้ยเปิดก่อนเนาะเปิดก่อนเนาะฮะ เปิดก่อนฉันมียา speed เนาะกินเอาไปแล้วก่อนยำยำยำ
เฮ้ยพี่พอตีพีไม่ได้อ่ะเอา อ่ะไม่เป็นไร
ยา
เฮ้ยพี่พอเป็นไรอ่ะทำไมพอถึงไม่ตายอ่ะ
ลูกส่วน
เฮ้ย
เอาพอก็บอกว่านั้นไงสู้ไง
เหรอ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เก่งไงเก่งไงทำอะไรฉันไม่ได้ ทำอะไรทำอะไรเปลี่ยนเกาะเหรอ ใช้ขวานบ้างดีกว่าแป๊บนึงขวานนี้เอ้ย damage 5ดีกว่า ขวานนี้ damage 5ดีกว่า
ของพอไม่บอกอ่ะ
มันต้องดูตรงนี้ นี่ของพระ damage 4เท่าดาบทองของพอเลยเนาะ
เพีย เอออันนั้นอ่ะเออพี่ขวาน ตีเท่าไหร่ของพี่อ่ะ
ฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีก่อนดิ
ไม้มันรีเลือดได้ เปิดก็ได้เฮ้ยหนีอ่ะเฮ้ยหนี หนีหนีหนี อย่าหนีดีแน่จริงอ่ะอโด อย่าหนีดีพอ เอา เอ้ย เออเออ เอา เอ้ย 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 โอ้เออมันอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย ต้องตีรัวๆเพราะห้ามหนีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นเลือดมันจะรีพอปรับให้เป็นแบบ easy ให้ดาวพีหน่อยเถอะขอร้องให้มงกุฎพีเถอะเดี๋ยวพีปรับเอง
ไม่เอาอ่ะ พี่อ่ะ
เร็วเดี๋ยวพี่สร้างแบบเองเดี๋ยวพี่จะแบบนั้น ใจแบบบ้านที่ปลอดภัยหรือว่าสกายแบบ
สกายแมน
หรือว่าไมโว
สกายแมน สกายแมน
แน่ใจนะมันไม่มีอะไรให้เหลือแล้วนะ มันไม่เหลืออะไรแล้วนะแน่ใจนะ
พอขอสร้างหรือเปล่า
โอ้อีกละ งั้นปรับให้พี่เป็นดาวนะ
โอเค
ปรับให้เป็นมงกุฎ
มง
continue แล้วก็ปรับให้เป็น creative แล้วก็กด
แถมโอเคให้ด้วย
bonus chest
แบบตาของไม่ตกดีไหมเนาะ
เร็วๆพา พันลาเร็วๆ
โอเคโอเค
หยุด หยุดพ่นน้ำลายเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง เออเปิดมาเอาก่อนเปิดมาเอาก่อน <laughs> game mode game mode อ่ะพอ game mode อยู่
เอ้ยใครมันทำเนี่ย
พอ game mode อยู่อ่ะ
เกมโหมดคืออะไรอ่ะ
game mode 1อยู่อ่ะ
พี่ก็ game mode หนึ่ง
ได้เสียของเหรอ
เออไม่ห้ามเสก
ขอถอดก็พอ กับขวานเหล็ก
ทับคิว ทับคิวแอดดี
จับเคียวไม่ได้เกมหมดอยู่กระจอก <laughs> บินบิน ปรับให้เป็น survival ดี
โอเคพอจะให้พี่เริ่มตรงนี้นะ ตรงที่มีฐานเลย
มีกล่องเอาของ
พีทีพีมาหาดี
ไหน
สวาย
เจ็บ
กระดูกหัก <laughs> เนี่ยตรงที่มีฐานเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันกลัว ฉันกลัวช่วยด้วยฉันกลัวฉันกลัว
โอ
จะตายจะตายจะตาย
้ พอเป็นเทพแห่งความมืด
เอาปรับให้เป็น survival ดี
พอจะดูพี่เล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอมาเล่นด้วย
เอาน่ะไม่เล่นแล้วออกแล้ว
ก็ได้ เพียมจะมีของเริ่มต้นให้นะ
ไม่สน
แต่พอจะเอา มันเป็นของดาบ netherite แล้วก็ pickaxe netherite ขวาน netherite
เอามาทำไม ไม่ได้ใช้ ขออาหารก็พอแล้ว ว่าเป็นบุญอะถ้าได้อาหารก็บุญละ
ทำไมอ่ะ
ขออาหาร ไม่เอาของขออาหาร
แล้วก็แถม ขนมปังให้ด้วย อ่ะเอาไปเนื้อ อ่ะพิมพ์อยู่นี่นะเก็บของดีกว่า
เอ๊ะเสียงคำ
ถ้ำอยู่ใกล้ๆไง เฮ้ยพีลงมาข้างล่างดิมีฐานอยู่อะ เพีย ข้างหลัง หลัง หลัง จะเอาหรือไม่เอา อาหารอะ
ไหน
บนอะบน หันขึ้นบนดิ
ทำไมเห็นแล้วทำไมจะขี้โกงเจ้าคนเสก จะไม่ดี
<laughs>
โอเคเอามานิดเดียวก็พอแล้ว แค่นี้ก็เหลือเฟือ เฮ้ยพอเอ้ย เฮ้ยพอมันเล่นโหมด survival ดี
โอเคปรับเป็นหมด เฮ้ยได้เสียงแม่มดได้ยินไหม ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้ยินได้ยิน
ฮ่าฮ่า เป็นไร
เดี๋ยวพี่จะไปซื้อโอ้ย
แกตหนีเธอไล
สุพรีมเว้ย
เฮ้ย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 
เจ้าสุพรีมเจ้าสุพรีม เจ้าโกง ขุดไปขุดไป
เฮ้ยเฮ้ยน้ำทะลัก แป๊บ
What?
อะไรเหรอ ตอนกลางคืนพี่สามารถปรับเป็นตอนมืดได้ ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟได้ก็พอ
ไม่สน อู้แม่มดนี่นา เตรียมบวก พอเตรียมบวก อ้าว
โอ้ยกระดูกหัก
อย่า
เออ
เกะ อย่า จะดูลงมาทำไมเนี่ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยแล้วมันตีทำไมน่ะ
โทษทีไม่รู้
ฐานขุดไปด้วย
พอปรับเป็นโหมดอะไรเนี่ยถามจริง
ก็สวายวงไง
ไม่ easy normal hard
ปรับเป็นไรเหรอ
ไม่เอาอาหารเนาะ อาหารอยู่ที่พีเนี่ย
normal
อาหารอยู่ที่พีเอาไหม
ไม่ขอปรับเป็นโหมดครีเอทีฟก่อนเสกท็อต
เอา
ก็จะเสกท็อตอะ
ก็อยู่ที่พีเนี่ย
ท่านพี่ท่านขอหน่อย ขอ จะแปะท็อตน้ำหน้า
ให้เอาอาหารไป แล้วก็
มีแล้วขนมปังอะ
เอาทอดไปด้วย
โอเค โอเค ขอบคุณ
ไปเลยคนกาตาย
นี่เสียงสกิลฮะ
ว้าย โอ้
ทางไหนดี ทางตันนี้ <laughs> ทางตันเด้ กลับ ไปทางไหมไปทางไหม ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่มันทางทะลุนี่นา
ทางทะลุไปหาหมู หมูต้อนรับนายอยู่ เนี่ยพอดิ
เนี่ยมันได้เสียงสเกลอ่ะ
น่าจะอยู่ในถ้ำแหละ
มันอยู่ไหนอ่ะ
แต่ก็ขุดฐานไปก่อน เดี๋ยวจะช่วยหาแหละ
เนี่ยได้เสียงแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มันจะรู้ละพอ บนนั่น เตรียมขวาน